สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Beyblade Burst Naked Spriggan ครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจผมฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีคนเห็นคลิปนี้กันเยอะๆ Naked Spriggan นะครับ เป็น Beyblade Burst จากภาค GT นั่นเองนะครับ ซึ่งออกมาแล้วตั้งแต่ปี 2019 นู่นเลยนะ อยู่ใน Random Booster 18 นั่นเองนะครับผม ก็ไม่ได้เป็น product ที่อยู่ในการ์ตูนนะ แต่ว่าเป็น combo ของ Random นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาให้ combo อะไรเรามาบ้างนะ GT Chip ที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็น Spriggan นั่นเองนะ ก็เป็นสีฟ้านะสำหรับใครที่อยากเอาไปโมเนี่ย แล้วมีแต่ Spriggan สีแดงนะ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในการโมให้เป็นสีฟ้ามากขึ้นนะครับ ก็คือ เป็นสีฟ้ามาให้นะ ก็มีอยู่กี่ซี่เนี่ย มีอยู่ 3 ซี่ 2 ร่องนะครับ อยู่ข้างหลังตรงนี้นะ นี่นะครับ ชิป Spriggan สีฟ้า Layer Weight 10 นะครับ นี่เป็นรูปตัว X แบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เป็นแบบ หกเหลี่ยมตรงนี้ข้างๆนะครับ นี่ 1 2 3 4 5 6 นั่นเองหกเหลี่ยม แล้วก็ตรงกลางเนี่ย จะเหมือนเป็นคล้ายๆรูปดอกจันนะครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้ เลข 10 นะจ๊ะ Blade Naked นะครับ Blade Naked เนี่ยเป็นเบลดหมุนซ้ายนะ สังเกตได้จากทางเขี้ยวเขานะครับเห็นป่ะสังเกตดูว่ามันจะหมุนมาทางซ้ายนะนี่เห็นป่ะตึ๊ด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  และเป็นเบลดที่สวยมากนะ คือมันมีความหนาแล้วก็ เป็นเบลดสีน้ำเงินทองที่มันดูตัดกันมากๆนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ด้านข้างนะครับนี่ ดูเหมือนเป็นใบมีดขนาดใหญ่ด้านข้าง นี่นะครับเบลด Naked ส่วน disc ที่ให้มาเนี่ยก็เป็น disc Paradox นะครับ ความพิเศษของ disc Paradox เนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้ 2 ด้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1 ด้านนะ ก็จะ เป็นทางตีทางซ้ายนะครับ เห็นเปล่าว่ามุมมันจะมาทางซ้ายหมุนไปทางนี้เนาะ เป็นทวนเข็มนาฬิกานะครับ แต่ถ้าเราจะตีขวาเนี่ยเราก็ถอดตัวนี้ออกมาชิง นี่มันจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะ แล้วก็กลับอันนี้ ชึบ ก็เอาผมใส่ผิดร่อง นี่นะครับ ทีนี้มันก็จะตีทางขวาแล้วเห็นปะเขี้ยวมันก็จะมาทางขวาเป็น ตามเข็มนาฬิกาแล้วโอ้ไม่โฟกัสเลยนี่เป็นตามเข็มนาฬิกานะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้กับตัวนี้เนี่ยมันจะต้องใส่ เป็นหมุนซ้ายเท่านั้น เนื่องจากว่าผมเคยลองสลับไปแบบ หมุนขวาแหละมันใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ไม่เข้านั่นเองนะครับผม จุดเด่นของ Disc Paradox ก็คือสามารถ จะกลับข้างเล่นได้นะ ก็เป็น disc สารพัดประโยชน์อีกหนึ่งตัวนะครับ สุดท้ายก็คือ Driver นะครับ Orbit Metal นั่นเองนะ ซึ่งเป็น เป็นธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น dash นะครับ แล้วก็ความเป็น metal เป็นลูกเหล็กอยู่ข้างล่างเนี่ยทำให้เขาแบบเขาเรียกอะไรดี defense ได้นานขึ้นอ่ะนะตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนที่มันหมุนเนี่ยถ้าเป็นพลาสติกใช่ไหมมันก็จะแบบ ไม่ค่อยลื่น แต่นี่มันลื่นมากนะครับ เป็นเหมือนลูกปืนเนาะนี่ ลื่นบึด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 เลยนะครับ ก็เป็นสาย defense นะครับตัวนี้ Orbit Metal ในส่วนของพัดน้ำหนักตัวนี้นะครับ ก็จะมาเริ่มที่ชิป GT เลย 3 กรัมครับ Layer Weight 8.5 กรัม แล้วก็ Blade Naked นะครับผม 9.6 กรัม แต่ว่าเราต้องมาลองใส่ดูก่อนว่า layer เขาเนี่ยหนักเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นไง สวยไหม layer เขา น้ำเงินทอง จะหนักอยู่ที่ 20.7 กรัมนะครับ อ่ะ Disc Paradox นะครับ 23.7 กรัม สุดท้ายก็เป็น Driver Orbit Metal 7.9 กรัม รวมกันก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย 52.3 กรัม ก็หนักกำลังดีนะครับสำหรับสาย defense นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไป run test ดีกว่า มาดูการ run test ของเจ้า Naked Spriggan Paradox Orbit Metal 10 กันดีกว่านะครับ ซึ่งเป็น beyblade หมุนซ้าย type defense นั่นเองนะ ดูดิมีกี่แก๊ก1แก๊ก2แก๊ก3แก๊กนะครับ ซึ่งเป็น 3 แก๊กที่ ค่อนข้างไปทางหลวมไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะเป็น defense ขนาดไหนนะ ชุด ลงไปก็ อยู่กลางสนามเลยนะครับผม ชัดเจนว่าเป็น defense แน่นอนนะตัวนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็ นี่นะครับ ใครอยากได้ก็ลองไปหาจับจองดูนะสำหรับเจ้า Naked Spriggan ครับผม ถูกใจกันไหมสำหรับเจ้า Naked Spriggan ตัวนี้นะครับ งานจาก Random Booster 18 นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผม รู้สึกว่ามันหายากนะ เนื่องจากผมก็ซื้อตัวนี้มาในราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึงเหมือนกันนะ แต่ผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันหาง่ายหรือว่าหายากอะไรยังไง เพราะว่าผมซื้อมา นานแล้วล่ะนะครับ จาก พี่ในกลุ่มเขานะครับ อันนี้หามือหนึ่ง ยากนะ เนื่องจากว่ามันเป็นการ random ไปสุ่มหาเอาเองนะครับ แนะนำว่าให้หามือสองดีกว่าคนที่เขาปล่อยนะครับผม โอเค วันนี้ประมาณนี้ผิดพลาดประการใดผมขออภัยเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ